วันนี้พ่อครัวหัวป่าจะทำกับข้าวให้กินนะคะ ทำอะไรให้แม่กินนะครับ
ทำ
ผัดอะไร
ผัด
ผัดกะหล่ำ
ผัดกะหล่ำครับ
ใส่วุ้นเส้นใช่ไหม วันนี้นางอยากช่วย เอาเปิดเอาหมูใส่ ระวังมันกระเด็นใส่ด้วยนะ
แล้วเอามากัน
เอาใส่ เทใส่
เดี๋ยว
ผัดหมูเสร็จแล้วก็ใส่แครอทลงไป แครอทมันจะสุกยากหน่อย พ่อครัวหัวป่า แม่แม่หนูทำกับข้าวให้กินนะวันนี้ จัดไป ผัดข้าว เอาน้ำเดี๋ยวแม่เอาน้ำใส่ให้ ใส่น้ำไปด้วย โอเค วุ้นเส้นก็จะสุกยากหน่อย เอาวุ้นเส้นใส่ อือฮึใส่หมดนั่นแหละ เอาน้ำมาใส่สักหน่อย ตอนต่อไปพี่ต้นคองจะใส่ซอส ใส่น้ำมันหอยก่อน ใส่พอดีๆ ใส่น้ำมันหอย เทลงไป มือใหม่หัดทำ พอก่อน เดี๋ยวเราค่อยชิมอีก ใส่น้ำมันไอซอสฝาเขียว เหยาะเข้าไปจักหน่อย พอแล้ว ซีอิ๊วขาวจักหน่อย พอก่อน ใส่ซอส เอ บี ซี เพิ่มสีสันและรสชาติ นิดนึง พอก่อน อืม แล้วก็คน คนก่อน คนให้เข้ากัน คนนะไม่ใช่หมา หมาหรือคน โอ้ เป็นตาแซ่บแต่ว่าคนทำนี่มันแซ่บพะเนาะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้ว เราก็ต้องทำอะไร
ใส่ผัก
ใส่ผักนะคะ ปรุงตามชอบรสชาติ มื้อนี้จะอร่อยผัด ทำแบบง่ายๆ ใช่ไหมต้นคอง
ครับ
ผัดกะหล่ำใส่ เนาะ ผัดกะหล่ำใส่วุ้นเส้น
อือฮึอือฮึ